I am a mermaid ผมเป็นเงือก ตอนที่ ยี่สิบสี่ กักขัง เรือสองลำแล่นออกไปไกล แต่ก็ยังตามหาเอวาไม่เจอ อำนาจพยายามเค้นถามถึงสถานที่นั้นกับเจรดา แต่ก็ใช้เวลามาหลายชั่วโมงแล้วยังไม่ได้อะไรคืบหน้าเลย เจรดาปากแข็งจริงๆ ฉันจะกอดเธอ ลดา แค่เธอบอกฉันว่าบ้านของพวกเงือกอยู่ที่ไหน อำนาจถามเจรดาที่ถูกคนนำตัวออกมาจากตู้กระจก และให้มานั่งอยู่ข้างๆกับตู้กระจก มีคนเดินเอาผ้าผืนใหญ่มาห่มตัวให้เธอ ก่อนจะเดินออกไป ปล่อยให้อำนาจคุยกับเจรดาตามลำพัง ในห้องนี้ตอนนี้มีเพียงอำนาจกับเจรดาสองคน อำนาจจะใช้วิธีที่คิดว่าทำให้เธอยอมบอกสถานที่นั้นออกมา เขาส่งมือไปลูบหัวเจรดาก่อนจะพูดเสียงอ่อนนุ่ม ฉันไม่อยากจะทำแบบนี้กับเธอเลยนะรดา สีหน้าและแววตาในตอนนี้นั้น มันทำให้เจรดารู้สึกว่าอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก อำนาจไม่พูดไม่มองเธอด้วยสายตาแบบนี้มานานมากแล้ว พอได้เห็นอีกครั้งมันก็ชื้นในใจดีเหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นมันกลับไม่ได้มีรสชาติของความรักเท่าไรนัก แต่คุณก็ทำไปแล้ว เธอเอ่ยเสียงสั่นเทา ทั้งเสียใจและโกรธไปในเวลาเดียวกัน อยากจะร้องไห้แต่ก็ทำไม่ได้ เพราะหลายอย่างที่อำนาจมอบให้เธอนั้น มันสร้างเป็นบาดแผลในใจขนาดใหญ่ ทำให้ใจของเธอเกือบจะด้านชา แต่เพราะว่าเพลงเงือกของเธอนั้นมันทำให้เป็นแบบนี้ และเธอก็เลือกอำนาจไปแล้วตั้งแต่ต้น ดังนั้นจึงทำได้แค่ยอมรับชะตากรรมของตัวเอง ฉันขอโทษ เธอก็รู้นี่ว่าฉันขี้โมโหขนาดไหน อำนาจเอ่ยอย่างออดอ้อน และนั่นคือสิ่งที่เขาไม่ควรจะทำ เจรดารู้ดี คุณไม่เคยรักฉันเลย คุณหลอกใช้ฉันมาตลอด และตอนนี้คุณก็กำลังหลอกใช้ฉันอีก เอามือของคุณออกไปเถอะค่ะ เธอบอกและหันหน้าหนี เจรดารู้ดีว่าอำนาจกำลังจะมาไม้ไหน มุกนี้เธอเจอมาเยอะแล้ว ครั้งนี้ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆนะลดา แต่ว่าฉันอยากได้เอวามาเป็นของฉันจริงๆ เขาพูดออกมาได้อย่างหน้าไม่อาย ทั้งที่คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยานั้น ทั้งที่คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยานั้นนั่งอยู่ตรงหน้าแท้ๆ คุณทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ คุณอำนาจ เจรดาขบกรามแน่น เธอบอกผู้เป็นสามีไปอย่างนึกสมน้ำหน้า เพราะเธอรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไร ทำไมจะไม่ได้ แค่เธอบอกว่าเอวากำลังจะไปที่ไหน แค่นั้นเอง ต่อให้คุณรู้ว่าเอวาอยู่ที่ไหน คุณก็เอาเอวามาเป็นของคุณไม่ได้ เอวารักเฮียเป และเขาก็ยกใจให้เฮียเปไปแล้ว คุณไม่มีทางที่จะได้เอวามาครอบครอง อำนาจไม่อยากจะเข้าใจที่เจรดาพูด แต่เงือกก็ไม่ได้มีแค่เอวาที่เป็นเงือกที่สวยงาม แต่เงือกที่บ้านของเธอมีเยอะมากเลยนี่ เอาเอวาไม่ได้ งั้นเอาเงือกตนอื่นมาแทนเอวาก็ได้แล้วนี่นะ บอกฉันมาเถอะหน้าลดา ว่าบ้านของเงือกอยู่ที่ไหน อำนาจพยายามพูดดีกับเธอให้มากที่สุด ทั้งที่ในใจนั้นอยากจะกระชากหัวคนตรงหน้ามาตบให้หนำใจก็เถอะ แต่ก็ทำไปแล้วนี่ และมันก็ไม่ได้อะไร เพราะเจรดาถึกทนจนเกินไป ตบจนมือหักก็ไร้ประโยชน์ พวกเราเดินทางไปตามที่ต่างๆ ตรงไหนมีอาหารและที่หลบภัย ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านของพวกเรา เพราะงั้นบ้านที่ฉันเคยอยู่ อาจจะเป็นคนละที่กับที่เอวาอยู่ เจรดาบอกออกไปแบบนั้น แต่อำนาจก็ไม่ได้ลดละความพยายามของตน ก็ไม่เป็นไร บอกมาก่อนว่าบ้านที่เธอพูดมามันคือที่ไหน จะได้เดินเรือได้ถูกทาง ฉันไม่บอกคุณหรอกค่ะ อย่าคิดว่าแค่พูดดีๆด้วย แล้วฉันจะช่วยคุณ ฉันจะไม่บอกสถานที่พวกนั้นกับคุณเป็นอันขาด คุณจะเข้ามารุกรานเงือกตนอื่นไม่ได้อีก ฉันจะไม่ยอมอีกแล้ว เจรดารู้ว่าเธอนั้นทำผิดต่อเงือกด้วยกันมามาก แต่ครั้งนี้อำนาจทำมากเกินไปแล้วจริงๆ เขาถึงขั้นเตรียมพร้อมเพื่อที่จะจับเงือกหลายตัวกลับไปแบบนี้ เจรดาจะไม่ยอม ฉันไม่ได้นอนกับเธอมานานเท่าไรแล้วนะ อำนาจรู้ว่าเจรดาต้องการแบบนี้มากขนาดไหน เขามองออกว่าคนตรงหน้าโหยหากัน แต่เขาแค่ไม่ต้องการทำเรื่องอย่างว่ากับเธออีก ด้วยสาเหตุใดนั้นก็ไม่อาจรู้ได้ ร่างเล็กมองจ้องหน้าของอำนาจ เธอไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา แต่เป็นอำนาจที่เอ่ยด้วยท่าทางที่เชิญชวน เป็นปีแล้วได้ไหมนะ เขาส่งมือไปลูบที่ข้างแก้มของเธอ จะถามทำไม คุณรู้สึกผิดหรือไง ถึงได้พูดเรื่องนี้ เจรดารู้ว่าเขาไม่มีทางที่จะรู้สึกผิดกับเธอแน่ๆ แต่ก็ถามเพื่อประชด เพราะในใจก็แอบหวังอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนกัน ช่วยทำให้ฉันมีความสุขหน่อยสิ วันนี้ฉันอยากจะคุยกับเธอดีๆ ฉันจะปล่อยเธอ จะให้เธอกอด และจะมีเซ็กกับเธอด้วย เรามาทำเรื่องดีๆให้กันเถอะนะลดา พูดเรื่องอะไรอยู่คะ คนอย่างคุณ ไม่เคยทำเรื่องดีอะไรเลยนะ เจรดาเอ่ยเสียงดัง น่าตลกสิ้นดีที่อำนาจพูดออกมาแบบนั้น ดูยังไงก็รู้ว่ามันเป็นเพียงแค่การแสดง ลดา ฉันพูดกับเธอดีๆแล้วนะ อำนาจหงุดหงิด แต่ก็พยายามเก็บอาการ ฉันได้ยินที่คุณพูดทุกคำค่ะ เธอบอกอย่างไม่ได้สนใจอะไร ในใจก็เจ็บปวดเหลือเกินที่กอดคนตรงหน้าไม่ได้ เธอกอดเขาไม่ลงอีกแล้ว คนใจร้ายอย่างอำนาจเธอรักเขาไปได้ยังไง นี่คือความรู้สึกผิดที่เจรดามีต่อเงือก ที่เธอเคยหลอกให้มาหาเงินให้ อำนาจกัดฟันอดทน ทั้งที่ใจอยากจะหยุมหัวเธอฟาดลงพื้นให้สมองแตกกระจายไปซะ แต่ก็ต้องอดทนเอาไว้ก่อน ต้องมีเซ็กกับระดาสักครั้งเพื่อเรียกความรักของเธอกลับมาสักหน่อย อำนาจคิดในใจก่อนจะเข้าไปกอดเจรดาเอาไว้แน่น ทำให้ร่างเล็กตกใจจนตาเบิกกว้าง ว่าอำนาจกอดเธอเองเลยงั้นเหรอ นั่นทำให้เจรดาหวั่นไหวในใจอยู่บ้าง แต่ถึงอย่างไร เธอก็จะไม่ทำผิดต่อเงือกด้วยกันอีกแล้ว มือหนาลูบคำร่างเล็กของเจรดาไปทั่ว และไม่รอช้าที่จะจัดการกับเรื่องอย่างว่า และไม่รอช้าที่จะจัดการทำเรื่องอย่างว่า เจรดาเองก็โหยหาสิ่งนี้จากคนที่เธอรักมานานมากแล้ว จึงไม่คิดที่จะขัดขืน และยอมให้อีกฝ่ายได้แทะโลมเธอไปทั้งตัว แต่นั่นมันก็เพียงแค่นั้น ต่อให้อำนาจจะให้ความสุขแก่เธออีกกี่ครั้ง เธอก็จะไม่ยอมบอกที่อยู่ของเงือกเด็ดขาด ทางด้านนอกเรือ ลูกเรือเห็นถึงบางอย่างที่น่าสนใจ ไม่รู้ว่าจะใช่สิ่งที่เจ้านายอย่างอำนาจกำลังตามหาอยู่ไหม แต่ก็ควรที่จะเรียกให้มาดูสักหน่อยจึงไปตามอำนาจมา เมื่ออำนาจมาถึงก็มองดูสิ่งที่ว่านั้นจากเครื่องตรวจจับบางชนิดที่แสดงจุดสีแดงอยู่บนจอ บอกว่าตรงนั้นมีบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวอยู่ อำนาจสั่งให้เดินเรือไปทางนั้นทันที และตามไปห่างๆ ที่หัวเรือ อำนาจใช้กล้องส่องทางไกลในความมืด ส่องไปยังที่ที่มีบางอย่างอยู่ เขาเห็นว่ามันมีอะไรแน่ๆ แต่ยังระบุไม่ได้ เพราะยังเห็นไม่ชัด ผมคิดไม่ผิดจริงๆที่จ้างคุณ ผมคิดไม่ผิดที่จ้างอดีตทหารเรืออย่างคุณมาทำงานนี้ให้จริงๆ ท่านนั่นใช่ของที่ผมตามหาอยู่แล้วก็ เงินจะโอนเข้าบัญชีคุณอีกห้าล้าน อำนาจหมายถึงของในน้ำที่เจอ ถ้ามันใช่เอวาจริงๆ เขายอมจ่ายอย่างไม่กลัวจน เช้าวันต่อมา เจรดาตื่นขึ้นมาในสภาพที่อิดโรย เพราะเมื่อคืนอำนาจอารมณ์ดีที่เหมือนว่าจะเจอเอวา เลยจัดเรื่องอย่างว่าให้เจรดาแบบไม่มีพัก ตื่นแล้วเหรอ กินอะไรหน่อยไหม อำนาจนั่งอยู่ตรงมุมทานอาหาร ในห้องเล็กๆที่ใต้ท้องเรือ เขากำลังจิบกาแฟกับขนมปังปิ้งทาเนยอยู่ คุณทำแบบนี้ทำไม นั่นคือคำถามของเจรดา หลังจากที่เธอลุกนั่งห้อยขาลงข้างเตียงตัวเล็กนั้น ทำไมถามประโยคนี้อีกแล้วล่ะดา ถามมาทั้งคืนแล้วนะ เปลี่ยนคำถามบ้างสิ ตลอดการร่วมรักที่ผ่านมา เจรดาเอาแต่ถามประโยคนี้ซ้ำๆ แต่อำนาจก็ไม่ได้ให้คำตอบเธอเลย คุณนอนกับฉัน เพราะอยากจะปลดปล่อยใช่ไหม ปกติก็มีสาวๆคอยปรนนิบัติให้นี่ แต่อยู่บนเรือแบบนี้ ก็เลยเอาใครไม่ได้นอกจากฉันสินะ เจรดามั่นใจว่าเธอคิดไม่ผิด สิ่งที่อำนาจทำลงไป อาจจะเพราะเหตุผลนี้ก็ได้ เขาคงไม่ได้หันมาพิศวาสอะไรเธอตอนนี้แน่ พูดมากแต่เช้าเลยนะเธอเนี่ย อำนาจเอ่ยเสียงดุ ลุกเดินเอาขนมปังในมือยัดใส่ปากของระดา กินนี่เข้าไปแล้วก็หุบปากซะ ใจร้าย เธอพูดเสียงเบา ในขณะที่ในปากยังมีขนมปังคาอยู่ ถ้าจะร้องไห้อีกก็เก็บมุกเงือกเอาไว้ให้ด้วยล่ะ ฉันจะไปดูเอวาสักหน่อย อำนาจเดินไปเปิดประตู แต่ก็ต้องหยุดชะงักเพราะเจรดาเอ่ยรั้งเอาไว้ ที่พวกคุณเจอเมื่อคืนเป็นเอวาจริงๆหรอ เธอถามเพื่อให้คลายความสงสัย ทะเลก็กว้างไกล ทำไมถึงตามเจอเอวาได้เร็วขนาดนั้น ฉันว่าใช่นะ <laughs> พูดจบเขาก็ออกไปจากห้อง เจรดาคิดที่จะหนีทันที เธอจะต้องไปบอกให้เงือกทุกตนหนีไปให้ได้ และที่สำคัญต้องบอกเอวาเรื่องนี้ ลดารีบกินขนมปังในปาก ลุกมากินชิ้นที่อำนาจกินไม่หมดด้วย กาแฟในแก้วที่เหลืออยู่เธอก็กินจนหมด และแอบออกมาจากห้องด้วยตัวเปล่า เธอไม่สวมใส่เสื้อผ้า เพราะคิดที่จะกระโดดลงทะเลไปเลย และมันก็ช่างง่ายดายจนน่าแปลกใจ เจรดากระโดดลงน้ำไปอย่างไม่มีใครรู้ได้ยังไง แต่ถึงอย่างนั้นตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องรีบว่ายน้ำไปหาเอวาก่อน อีกทางด้านหนึ่งของเรือ นี่ครับคุณอำนาจ เธอลงทะเลไปจริงๆด้วย ส่งเครื่องมือจับสัญญาณมาให้อำนาจดู ทำให้อำนาจยกยิ้มร้ายออกมาทันที นางนี่มันโง่ดีจริงๆ แต่ก็หวังว่าเครื่องส่งสัญญาณที่มันกินเข้าไปจะอยู่ได้นานๆหน่อยนะ เขารู้ว่าเจราดาน่ะใจแข็งขนาดไหน และเมื่อคืนระหว่างที่ร่วมรักกัน เขาก็พยายามถามเจราดาอยู่ตลอด แต่ก็ไม่เป็นผลอะไรเลย ดังนั้นจึงต้องมีอีกแผนเอาไว้สำรอง กระเพาะของมันคงจะไม่ย่อยของพวกนี้หรอกครับ น่าจะพอให้เรามีเวลาตามไปทันอยู่ครับ ชายคนนั้นเอ่ยบอก พร้อมกับหยิบเครื่องติดตามสัญญาณมาจากมือของอำนาจ คุณนี่ฉลาดดีจริงๆเลยนะ ที่คิดแผนยัดเครื่องขนาดจิ๋วนั่นพร้อมกับขนมปังใส่ปากนางนั่นน่ะ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะใช้กับคนปากแข็งอย่างเธอครับ เขาบอกพร้อมกับดีใจที่งานนี้สำเร็จ เงินทั้งนั้นที่จะได้รับมาอย่างมากมาย ทำให้ดีใจที่แผนนี้ทำให้อำนาจพอใจมาก อันที่จริงปกติวิธีนี้จะใช้กับยานพาหนะ แต่เงือกอย่างเจรดาจะเอาไปติดตามตัวเลยก็คงยาก เพราะงั้นก็ให้กินเข้าไปเลยละดีที่สุด เจรดาไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองหลงกล ตกหลุมพรางพวกคนชั่ว และไม่รู้ว่าตัวเองนั่นแหละที่กำลังจะพาคนพวกนั้นไปยังบ้านของเธอ ผ่านไปอีกคืนและอีกวัน ทางด้านเอวา ตอนนี้เอวาเดินทางมาถึงยังที่ที่ตนจากไปแล้ว เงือกหลายตนที่ได้เห็นเอวาต่างก็เข้ามาแสดงความยินดี บางตนขอลูบท้อง บางตนกอดเหมือนเป็นการต้อนรับการกลับมา บางตนดีใจ และรีบไปบอกท่านผู้นำฝูงเงือก ท่านผู้นำ เอวากลับมาแล้ว เสียงที่เอ่ยนี้ทำให้ธิดาที่คุยอยู่กับท่านผู้นำดีใจมาก พี่เอวา ธิดาเอ่ยพร้อมกับรีบว่ายน้ำไปหาเอวาทันที ส่วนท่านผู้นำก็รอเอวาอยู่ยังที่ของตน เอวาเข้ามาหาท่านผู้นำ โดยมีธิดาตามติดมาด้วยรอยยิ้ม การกลับมาของเอวาในครั้งนี้เงือกทุกตนนั้นดีใจมาก ทุกตนยินดีกับเอวาที่ท้องได้สำเร็จ และดีใจที่เอวาปลอดภัยกลับมา ในที่สุดเจ้าก็ทำได้ ข้ายินดีกับความสำเร็จนี้ของเจ้าด้วย ขอบคุณท่านผู้นำ การกลับมาของเราในครั้งนี้ มีข่าวดีมาบอกธิดาด้วย เอวาเอ่ยพลางยิ้มแย้ม ข่าวดีของธิดางั้นเหรอพี่เอวา ข่าวดีเรื่องอะไรเหรอคะ ธิดาถามด้วยความตื่นเต้น ดวงตาของเธอเบิกกว้างเป็นประกาย มันสื่อให้เห็นถึงการที่เธอรอฟังข่าวดี แม้ว่าเงือกเด็กจะถามออกไปแบบนั้น แต่ในใจก็คิดเอาไว้ลึกๆแล้วว่า ข่าวดีที่ว่าขอให้เป็นเรื่องของแม่ทีเถอะ พี่เจอแม่ของธิดาบนเมืองมนุษย์ ประโยคนั้นทำให้ธิดาน้ำตารื้นขึ้นมา เธอเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ดีใจมากจนน้ำตาไหล แม่ของเธอยังอยู่ดียังไม่ตายอย่างที่เคยเข้าใจ และพ่อของหนูล่ะคะพี่เอวา สองมือของเด็กน้อยจับแขนเอวาเขย่าไปมา พ่อของธิดา พี่ไม่แน่ใจว่าจะใช่เขาคนนั้นหรือเปล่า เอวาบอกพลางคิดไปถึงอำนาจ เอวารู้แค่ว่านั่นคือสามีของเจรดา แต่ไม่รู้ว่าจะใช่พ่อของธิดาด้วยหรือเปล่า เพราะถ้าใช่มันก็ดูเหมือนว่าพ่อของเธอนั้นไม่ใช่คนดีเลย เรื่องพ่อไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าแม่ของธิดาเขา เขาบอกว่าจะไม่กลับมา เอวารีบเอ่ยแทรกขึ้นมาทันที แม่บอกแบบนั้นเหรอคะ ธิดาถามเสียงเศร้า เธอมีสีหน้าสลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่ก่อนหน้านั้นยังยิ้มแย้มอยู่แท้ๆ แต่แม่ของธิดาสบายดีนะ แถมยังใจดีอีกด้วย ถ้าแม่มาไม่ได้ งั้นธิดาไปหาแม่เองได้หรือเปล่า ธิดาไม่คิดถอดใจ เธออยากจะเจอแม่สักครั้ง ขอแค่ได้เห็นหน้าและกอดให้อุ่น พี่คงให้คำตอบไม่ได้ ธิดาต้องไปขอท่านผู้นำ ธิดายังไม่ถึงวัยที่จะออกไปจากที่นี่ได้ ท่านผู้นำไม่มีทางอนุญาตอยู่แล้ว ธิดารู้ดีว่ามันต้องเป็นเช่นนั้นแน่ ไม่จำเป็นต้องไปถามก็รู้ได้ ทางด้านอำนาจ ตอนนี้เขามาถึงที่นี่แล้ว ที่ที่เอวาและเงือกตนอื่นๆอาศัยอยู่อำนาจมาถึงแล้วนะคะทุกคน แล้วจะทำอย่างไรดี เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันในตอนต่อไปนะคะ เดียขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะว่าตอนนี้เดียได้เปิดจองแฟนฟิกเรื่องผมเป็นเงือกแล้วนะ หากใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้นะคะ ไปสั่งจองเอาไว้ก่อนแล้วพอถึงวันที่ราคาเล่มออกมาเนี่ยจะยกเลิกหรือจะยืนยันการจองต่อก็ได้ตามที่สะดวกเลยค่ะ หรือถ้าใครอยากทราบรายละเอียดต่างๆก็ทักไปหาเดียก่อนได้นะ ไปถามก่อนยังไม่จองก็ไม่เป็นไรค่ะช่องทางการติดต่อเดียก็จะมี ไลน์ กับ Facebook นะคะ ค้นหากลุ่ม Facebook ปั่นฟิกจนขอบตาดำ หรือจะทัก Facebook ส่วนตัวเดียไปก็ได้นะคะ เป็นภาษาไทยว่าเดียทิราค่ะ ข้อมูลเรื่อง ไลน์ กับ Facebook ก็จะมีไว้ที่ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ไลน์ เดียจะวางเป็นลิงก์เอาไว้ให้เลยนะคะ ไม่ต้องไปกดค้นหาอะไรให้ยุ่งยาก ก็คือจิ้มที่ลิงก์ ไลน์ ก็จะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเดียแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะส่วน Facebook ก็ มีสองช่องทางให้เข้าไปทักทายกันนะคะ ก็จะมีกลุ่มปั่นฟิกจนขอบตาดำค่ะ อันนี้อัปเดตเกี่ยวกับนิยายต่างๆของเดียค่ะ แล้วก็เป็นช่องทางในการวางลิงก์นิยายตอนต่อไปในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ หรือจะทักไปที่เฟซส่วนตัวก็ได้นะคะ เป็นภาษาไทยนะคะว่าเดียทิราค่ะ ทักไปสอบถามเกี่ยวกับการจองนิยายก่อนได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ